เป็นเรื่องของ สัจธรรม เป็นเรื่องของธรรมดา ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลา ไม่มีการพบกันครั้งใด ไม่จากกัน แต่การจากกันครั้งใด มิร้ายเท่า เหมือนกับเจ้าจากไป ในครั้งนี้ จากทิวายังกลับมา ในราตรี จากครั้งนี้คงไปลับ ไม่กลับมา ก็ขอแสดงความเสียใจกับลูกหลานญาติมิตรที่ต้องสูญเสียบุพการี สูญเสียบุคคลที่ท่านรักและเคารพเป็นอย่างยิ่ง คุณพ่อธงชัย ชอุ่มพันธ์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2511 เป็นบุตรของคุณตาเฮง ชอุ่มพันธ์ คุณยายคำใบ ชอุ่มพันธ์ ท่านมีพี่น้อง ร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 6 คนดังนี้ 1 นางประภัย ชอุ่มพันธ์ ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ 2 นายอำไพ ชอุ่มพันธ์ ยังมีชีวิตอยู่ 3 นายหนูไกร ชอุ่มพันธ์ ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว 4 นายธงชัย ชอุ่มพันธ์ ผู้วายชน ซึ่งแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้มาร่วมส่งสการ ครั้งนี้ 5 นายนิสัย ชอุ่มพันธ์ ยังมีชีวิตอยู่ และ 6 นายชาญชัย ชอุ่มพันธ์ ยังมีชีวิตอยู่ คุณพ่อธงชัยหรือต่อไปนี้บางครั้งก็จะเรียกว่านายธงชัย ท่าน ได้รับการศึกษาเบื้องต้น จนจบชั้นสูงสุดของโรงเรียน หลังจากจบการศึกษาเบื้องต้นแล้วก็ได้อยู่ช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพทางการเกษตร เป็นเกษตรกรเต็มตัว ช่วยพ่อแม่หารายได้เพื่อจุนเจือครอบครัว หลังจากนั้น ก็ได้หาประสบการณ์ในการทำงาน เพื่อประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป เมื่อ อายุย่างเข้าสู่วัยอันสมควร ก็ได้สมรสกับ นาง ธัญพรหานคำอุ้ย ในวงเล็บแหม่มนะครับและมีบุตรธิดาด้วยกัน3 คนดังนี้ 1. นางสาวอนุธิดาชอุ่มพันธ์ สมรสกับนายสมปราด คำภูแก้ว ทำงานที่ โรงแรมบลูไฮเทลนครพนม 2 นางสาวสุภัตรา ชอุ่มพันธ์ สมรสกับนายสราวุธสาเลิศ ทำงานที่ประเทศเกาหลี 3 นางสาวเปรมิกา ชอุ่มพันธ์ สมรสกับนายพาโชคยุตตะวัน ประกอบอาชีพรับจ้าง คุณพ่อธงชัย ท่าน ได้ สร้างฐานะ หลังจากสมรสแล้วท่านได้สร้างฐานะทางครอบครัว ให้เป็นที่พึ่งพาอาศัยแก่ลูกหลานและญาติพี่น้อง คุณพ่อธงชัยเป็นคนดี ร่าเริงแจ่มใส เป็นคนพึ่งพา ได้ของลูกหลานและญาติพี่น้อง ท่านเป็นคนใจดีกล้าได้กล้าเสียกับมวลหมู่ประชาชน เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมเสมอมา และมีจิตใจและมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อผู้ด้อยโอกาสเสมอมา และเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับเลือกตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้บริหารบ้านเมือง และเป็นแขนขาของรัฐ เป็นรัฐนาวาพาพี่น้องชาวบ้านโนนตูม ได้พัฒนา ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองพอสมควร ครับด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา และเป็น ด้วยการดำรงชีวิตของมนุษย์ทุกคน ก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา คุณพ่อธงชัยชอุ่มพันธ์ก็เช่นกัน ท่านก็ตกอยู่ภายใต้สัจธรรมนี้เช่นกัน ท่านได้ประสบอุบัติเหตุ คณะแพทย์และพยาบาล ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตของท่านไว้ได้ จึงได้จากลูกหลานญาติมิตรไปด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 21 เวลา 1:13 น. สิริอายุของท่านนั้น 56 ปี 8 เดือน ครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพเพื่อเป็นการน้อมส่งดวงวิญญาณนี้กระผมขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้ใช้เวลา ประมาณ อันสมควรน้อมส่งดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ให้ท่านไปสู่ปรภพที่ดีไปสู่ปรภูมิที่ดีเรียนเชิญครับ